สวัสดีฮะวันนี้มาพบเกมกับบัวขาวกับกู้ฮุยนะครับ มาซัดกันนี่มันครับ สุดยอดเลยจอมซาดิสแห่งเมืองจีนนะฮะขอปะทะกับบัวขาวครับเบอร์หนึ่งเมืองไทยฮะจะเป็นยังไงไปดูครับเกมการชกยกที่หนึ่งครับมาฮะ เตะซ้ายมาครับกู้ฮุยบัวขาว โยกเข้าหาฮะ มา บัวขาวนี่ เบอร์หนึ่งนะฮะ ไอ้จอมซาดิสอยากลองของครับมาเดี๋ยวได้ลองกันแน่ฮะ อยากลองของก็ต้องได้ของครับมา ถีบเข้าหาบัวขาวครับถีบหน้าครับบัวขาวมาสวยฮะมา บัวขาวเริ่มจะเปิดหัวมาแล้วนะฮะ สีผิวนี่ตัดกันเลยครับตีเข่าขวาครับบัวขาวมาเตะซ้ายมาครับกู้ฮุย ไอ้จอมซาดิสแห่งเมืองจีนฮะของโซ่มาเลยนะครับมา จะ เตะโอ้ยเตะขวาครับมาโอ้โห ปิวตามแข้งครับแกลุกไว้ด้วยครับกู้ฮุยมา มาแก หน้าตาเอาเรื่องครับเตะซ้ายไม่ถึงครับกู้ฮุย บัวขาวโคตรนิ่งครับเตะซ้ายไม่ถึงครับโอ้เตะขวาครับมา ดึงลงมาฮะเอาไงฮะตี บัวขาวกดไว้ฮะ ล็อกแขนมาทำอะไรไม่ได้ครับแยกฮะ ต่อยซ้ายมา บัวขาวยังนิ่งนะฮะเตะขวาครับโอ้โหเอา โอ้ยเต็มก้านคอฮะ ดูสายตามอง ไหวไหมลุกไหมโอ้ยลุกครับผู้ชมมา เอาเรื่องให้ตัวนี้ ไอ้จอมซาดิสนะฮะเอาโอ้ตีครับ ลุกขึ้นมาตีครับมาฟันครับ ถีบอีกทิ้งโอ้ยมา ลุกขึ้นมาหน้าตาเฉยครับตี ถีบออกครับโอ้ยฟื้นเร็วครับเตะขวาให้บัวขาว อืม สับศอกโอ้ย ต่อยครับบัวขาวถีบหน้าฮะ ถีบหน้าฮะโอ้ยสวยฮะ ไอ้จอมซาดิส ตีครับโอ้ยต่อยครับอืมโอ้ยอึดจริงๆครับมากูวีนะฮะ หมุนมาเตะขวาซับมา โอ้โห อ่า ขอเวลานอก ขอเวลานอกกรรมการฮะโอ้โห เดี๋ยวดูกระจับครับ กูหุยแกลุกมาหน้าตาเฉยครับมาดูหน้าตาแกฮะเอาเรื่องนะฮะ คิ้วขมุงขมวดโอ้โหเอาเอาจริงจริงจังมากครับไอ้ซาดิสตัวนี้ มา จังหวะเตะตวัดก้านคอของบัวขาวนะครับ ลงไปคิดว่าจะไม่ลุกขึ้นมาแล้วฮะลุกขึ้นมาหน้าหน้าตาเฉยแล้วฮะ สุดยอดครับอึดจริงๆครับกู้ฮุย ขอเวลานอกให้บัวขาวดูกระจับก่อนครับกระจับน่าจะหลุดฮะ พี่เลี้ยงมาดึงกระจับให้นะครับมา มวยกำลังเดินเกมกำลังเดินแล้วนะครับมา กระจับหลุด โหแกยืนนิ่งฮะดูครับ หน้าตาแกเอาเรื่องครับจริงจังมากครับ กูฮุยนะฮะ จอมซาดิสแห่งเมืองจีนฮะคองโซ่ขึ้นมาบนเวทีครับมา โอ้โหก็จับหลุดนะฮะ เปลี่ยนกระจับใหม่ครับ เรียกเสียงเฮ เฮได้ทั้งสนามมาจังหวะเตะก้านคอตะกี้ครับ บัวขาวแน่นอนฮะ ตวัดพาดก้านคอไปล้มทั้งยืนฮะมาลุกขึ้นมา Gu hui ยอดฮะ สักครู่ครับ มา ดูหน้าตาแกครับมา เอาเรื่องนะฮะ Gu hui มาครับดูเกมมันต่อ ยกที่หนึ่งนะฮะ จังหวะเตะขวาบัวขาวครับ Gu hui เดินนะฮะ โอ้ยโดนสับศอกซ้ายครับ Gu hui มา จะเล่นศอกกับบัวขาวฮะ บัวขาวล็อกไว้ รวบไปเลยนะฮะ โคตรนิ่งครับบัวขาว ดูครับนิ่งสยบครับ เพชรฆาตบนสังเวียนแท้ๆครับบัวขาว ดูสไตล์การชกของแกครับคุมเกมได้หมดนะฮะ รู้ว่าคู่ต่อสู้นี่จุดอ่อนตรงไหนฮะ แกยืนคุมเลยครับ เตะซ้ายมาติดครับบัวขาวบังไว้ฮะ เตะขวาครับบัวขาวมาเกี่ยล่างฮะ Gu hui ต่อยซ้ายไปครับต่อยซ้ายไปครับตีคืนครับมา จังหวะนี้แยกออกมาก่อนครับกลางเวทีดีกว่าฮะ มาจะเตะไม่เตะ เอามาดูเกมมันชกยกที่สองนะครับไปไวๆเลยนะครับมาเตะขวาครับบัวขาว ตีแทงครับโอ้ย แทงไม่ต้องจับครับบัวขาว ถีบหน้าทิ้งครับอือ Gu hui หัวร้อนนะครับตอนนี้เอาเอาเตะรวบครับแหมล้มทั้งสองคน ดูแกครับโอ้โห แกเดินอย่างเดียวตีครับบัวขาว หักตีมา จังหวะเหลี่ยมนี้ล่วงไปอยู่ล่างนะครับ Gu hui ฝับศอกครับมา เตะซ้ายติดครับมา ตีครับไม่ต้องจับครับแทงขวา ตีโอ้ย จังหวะโอ้ยโอ้ยโดดตีนะครับมาบัวขาวโหดจริงฮะถีบหน้าครับ จังหวะถีบเตะครับบัวขาวนี่เงี่ยงปลาดุกไปทีครับตีเข้าซ้ายครับโอ้ย ตี ตีครับโอ้ย ตีสามสามเข่าแล้วครับมา เตะขวาแล้วครับบัวขาวถีบออกฮะ เกียร์หน้าโอ้ยจังหวะนี้สวยฮะมา ไปยืนขาเดียวจังหวะเกียร์หน้าล้มไปแล้ว มา Gu hui ไม่กลัวนะฮะเดินแกแกเดินหาบัวขาวนะครับ ไงจังหวะเตะขวาหลุดฮะตีครับโอ้ยดอกนี้ครับโอ้ยสับศอกทิ้ง แกรับเข่าบัวขาวฮะมาถีบ โอ้ยเตะโอ้ยปิวตามแข้งครับ แข้งขวาบัวขาวนะครับจังหวะเตะหนักจริงๆฮะ โอ้ยตีครับโอ้ยดันตีตี โอ้โห ตี โอ้สับศอกครับมา โอ้ตีโอ้ยตีโอ้ย เอียงตามเข่าครับตอนนี้ ไอ้ตีอีกทีครับอือตีโอ้ยขามุมครับ โอ้ยเก็บหัวแล้วตี โอ้โหตีครับอือ สารภาพแล้วครับไม่ไหวฮะไหวไหม โอ้โหโดนไปหลายเข่าครับกูหุย ใจนักสู้จริงๆครับเมาแกลุกขึ้นมาครับมา กรรมการมาให้ต่อไม่ให้ชกแล้วครับโอ้โห แกไม่ตอบโต้เลยครับโดนไปหลายเข่าครับอือ จุกฮะ แตกหมดแล้วครับไส้ใน รับเข่าบัวขาวนะฮะ โอ้โหดู ดูบัวขาวฮะนี่ธงชาติคุม สุดยอดฮะประเทศไทยโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้ชาวต่างชาติได้เห็นนะฮะ ว่าอาวุธรุนแรงแค่ไหนดูนะครับโอ้โหกูหุยลุกไม่ขึ้นนะฮะ อืม นี่ครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยแล้วนะฮะมา เป็นที่สายตาของชาวโลกครับมาสุดยอดจริงๆบัวขาวครับมา